เอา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 เลยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอา สีส้มมาแรงสีส้มมาแรงเอาสีส้มสีส้มสีส้ม สีส้ม เอา เอา เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วสี เอาเร็ว เอาล้มล้มล้มเรียบร้อยเลย สีดำชนะ
เก่งมาก
สีส้มล้ม
ล้มไหมครับ
สีส้มล้มเลยแพ้เลยนะฮะ โอเค
โอเค สีดำชนะนะครับเหรียญทองนะ สีตาบอลนะครับแล้วก็สี ส้มเหรียญเงินนะครับ
โอ้ลุ้นสีส้มนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะ
ทุกคนกลับเข้าที่ครับขอ
โอ้เกือบชนะแล้วนะ สุดมันเนี่ยคู่ชิง <laughs> สุดมันเลยนะฮะ สีดำชนะไปแล้ว โอเคคู่ชนะก็ชนะเลิศไปแล้ว
ขอเสียงขอ นิดนึงครับขอแทรก โอเค ขอก่อนที่จะกินวิบากนะครับขอเป็น แชร์บอลแบบชูตลูกโทษอย่างเดียวนะครับก็คือขอคนชูต5คน นะครับขอทุกคนชูต5คนทีนี้ฟังก่อนนิดนึง5คนนะครับจะสลับทีมนะครับจะสลับทีม
ต่อไปเล่นแชร์บอล
นะครับก็คือ คนที่เป็นทีมที่เป็นฝ่ายรับจะมีแค่2คนเป็นตัวกัน
เดี๋ยวเราดูอิงฟ้านะ
นะ เขาแค่ กันแล้วก็5คนสลับกันชูต คนละลูกนะครับทีมไหนชูตได้ลงมากที่สุดชนะไปเลย นะครับ ชนะนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ขอตัวแทน มาเลยครับ ขอตัวแทนนะครับ
เดี๋ยวดูสีแดงนะอิงฟ้าเป็นหัวหน้าทีม
รอบแรกนะครับแบบเดธแมทแพ้ตกรอบเลยนะครับ ขอคู่แรก
สีฟ้ามาแล้วชาลอตมาแล้ว
คู่
อิงฟ้าชาลอตนะฮะดูว่าใครจะมาแข่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป
ขอทีมละ5 คนออกมารอเลยครับ
แชร์บอล
ทีมละ5 คนค่ะ
เอาสีเหลืองมาริมา
ทีมละ 5 คนออกมาก่อนตัวแทนออกมาเลย คู่แรกขอแดงกับเหลือง
ออยอูด
แดงกับเหลือง5 คน แดง5เหลือง5
แดงกับเหลือง เดี๋ยวสาธิตให้ดู เดี๋ยวสาธิต
โอเค เดี๋ยวทุกสีค่ะเดี๋ยวลองดูสาธิตก่อนนะ
ทุกสีดูนะครับ ดูสาธิตก่อนออกไปสองฝั่งนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะ
สองฝั่งแยกก่อนทุกคนดูนะ
แข่งเป็นแชร์บอลนะฮะเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะแล้วคลิปต่อไปจะเป็นแชร์บอลนะครับ
มันจะแบ่งออกเป็นฝ่ายรุกกับฝ่ายที่จะคอยกันบอลนะครับ
โอ้เมื่อกี้เชียร์สีส้มน่าดูเพราะว่าเป็นรองไง
คนที่เป็นฝ่ายชูด มี5 คนรอเลยนะครับ
เราต้องเชียร์ทีมมวยรองนะฮะ